สวัสดีครับวันนี้เราก็มาต่อ อี พี สองนะครับ นี่นะ อี พี สอง นี่นะตอนนั้นนะครับ มาต่ออันนี้นะผมชอบเล่นมากตอนวสอง เฮ้ยแบตจะหมดโอ้ my god ฝาลั่นคนฝาลั่น เอาชื่อเดินนะครับ Yes เอา อันนี้แปลว่าสัญญาณเขาไม่ดีเนี่ยอุ้ย แจกด้วยว่า ไม่ได้แจกหรอก
ร้องนะคะ เพราะว่าเงินที่โอนไปเป็นเบี้ยผู้พิการ แล้วก็เงินที่เขาขายลอตเตอรี่ได้มา
มันมันมันจะอัพไปด้วยนะ ทีละกันอุ้ย ทำไมเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้ามันเลยวัด หนึ่งดอลลาร์ ทำไมหนึ่งดอลลาร์ทุกอันเลยอะ มาดูของอันนี้กันด้วย ว้าว ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปทีนะ มาดูข้างใน มีแค่เสื้อเปลี่ยนแปลงไปนะ ปกตินะ ปกติหมดนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ซอมบี้เหรอ เมื่อกี้ผมไม่ได้มอง
ร้อนมากมายแล้วสำหรับเปเล่
ซอมบี้ก็ไม่มีนะซอมบี้
ถูกหลอกอะเปเล่บอกว่าสามปีก่อนก็ถูกผู้หญิงที่ใช้รูปโปรไฟล์เป็นสาวสวยอะทักหลอก
มาดูเป็นปืนนะ
ครั้งนั้นหลงเชื่อโอนเงินไป
ไม่มีอยู่ดี
ก็ไม่แท็กซี่
มีท่ามาไหมไม่มี
เล่บอกว่าฝากถึงคนร้ายอย่ามาซ้ำเติมคนพิการได้ไหมลูกชายก็
ผมผมบอกว่าอันนี้ก็แจกฟรีนะอันนี้นะแจกฟรีด้วย
พยายามทำมาหากินสุจริตเลี้ยงชีพตัวเองแต่ละบาทกว่าจะได้มา
ผมก็ไม่แน่ใจ
มาหลอกกิน
จำไม่ได้ละ
นี้นะคะ
เนี่ย
เรื่องที่สกลนครค่ะมีไรเดอร์คนหนึ่งขี่รถไปแล้วปรากฏว่าไปเจอคุณลุง
ดูรถดิ
ล้มด้วยแล้วคุณลุงก็ลอยข้ามถนนแต่ถูกอีกรถมันแล่นมาจะโดนเหยียบเอาเพราะว่ามันเป็นเลนขวาสุดด้วยนะคะดูภาพตอนที่หยุดให้ความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
เสื้อเป็นทหารด้วย อืม อืม น้องมีหมดไหมอุ้ยหมดไหมก็มาว่ะ ตำรวจที่ Oh no I'm hungry อยู่ โอ้ยฝารันไม่หยุดเลยทุกคนเนี่ย ว่ะ ที่ไหนวะเนี่ย อะไร ช่างมันครับ
นี่ไงก็จะไปซื้อยาแล้วเสื้อแดงที่เห็นนั่นเลยที่โพสต์
อะไรอะ
ว่าทำไมทำให้ลูกหลานยุ่งยากแบบนี้
ทำไมมันเมียนใหม่
ก็ ญาตินะคะมาตามหาตัวพอดีว่าหายออกจากบ้านไปทีนี้คุณผู้ชมเจ้าของคลิปก็คือคุณโยนิทัศน์บัวคำไรเดอร์นะคะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
รถก็เอ้า รถมาใหม่ไหมอุ้ยมีรถมาใหม่ด้วยป่ะ
เที่ยงกว่ากำลังจะไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าตรงนั้นคือแถวแถวบ้านคำโฮงในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร
อืมดูว่า
กู้ภัยด้วยเห็นสิ่งผิดปกติ
อืมลงจอด
เข้าไปดูถึงได้เห็น
ดู
คุณตาคนนี้
<laughs> ลงจอดโคตรอันตรายเลย
ลุกขึ้นแต่ฟังความเสียงดูเหมือน
ของยังปกตินะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย
ก็ดื่มจึงแหละ
ผมเชื่อเลย
ลงทางข้ามฝั่งมาจังหวะนั้นกระบะมาจอดพอดีแล้วก็บอกว่าเป็นญาติโอ้โหญาติก็ตกใจนะว่าคุณตาถูกรถชนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าอ๋อไม่ใช่คือคุณตาเนี่ยน่าจะเมาด้วยละหนึ่งประกอบกับมีโรคประจำด้วยเลยตกใจว่าปั่นจักรยานมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่า
อ่ะ วีวอวี
จากบ้านที่อยู่ท่าแร่ค่ะ
มาดูปืนกันก่อนนะครับ
ความช่วยเหลือเนี่ย
ปืน
ร่วมสิบกิโลเมตร
นี่นะมันจะมีปืนเยอรมันสองปืน
กลับบ้านเรียบร้อยค่ะ
ของมาใหม่ก็มีไหมไม่มี
เห็นลุง
ไม่มี
ล้มอยู่กลางถนน
อืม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 มัวซ้ำปกตินะ เอ็ม บี ซี
มีรถมาชนครับผม ก็เลยจอดช่วยแก แต่ จอดปุ๊บก็ถามแกว่า
เว้
ดื่มไหม
เฮ้ยมาเร็วผมเป็นเราเป็นคนสร้างพวกนายมา อืมฮึ ตามจำกัดเลย
ญาติก็บอกว่าเป็นลุง
จำกัดผู้ยิ่งใหญ่
พ่อใหญ่นี่แหละ ก็เลย พาลุงขึ้นรถก็ญาติแกขึ้นรถครับ
ต้องโยนระเบิดแล้วโยนระเบิด
มีอาการป่วยด้วยครับ
เอา หมดตี
ที่ได้รับความช่วยเหลือ
โอเคเราควรไป ไปหมด
ก่อนนะคะแล้วก็ญาติญาติ
เฮ้ย
ตามมาถึงคุณโยที่
ไอ
นครราชสีมานะคะ
โอเคก็พอแค่นี้นะไม่มีอะไรมากไปนะ ก็มีเกมพวกนี้นะ
เลย เป็นยังไงไม่รู้ค่ะลื่น
นี่ของผมนะ เงินสิบแปด
ที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามจะช่วย
ซื้อเลยอนุญาต เอา มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่ะเพิ่มเวลา โอเคผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนะจะเลิกเอส